ต้องใช้เงินด่วนรูดบัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสดเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร วันนี้คลิปนี้จะมาให้คำตอบและไขข้อข้องใจที่ค้างคาใจเพื่อนๆอยู่นะครับผม เอาละครับ วันนี้ก็พบกับผมเอกสำหรับรายการ My Style My Credit ตอนที่ 32 กันแล้วนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่อง My Way นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเงินนั่นเอง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเรามาดูวัตถุประสงค์ของการใช้งานของบัตร 2 ใบนี้กันก่อนดีกว่าเลยนะครับ เริ่มต้นที่นะครับบัตรเครดิตก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมักใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้าและบริการ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามนะครับ แต่กลับกันนะครับผมบัตรกดเงินสดเนี่ยนะครับจะใช้นะครับเฉพาะในการถอนเงินสดเท่านั้น ไม่สามารถซื้อนะครับในส่วนของการรูดซื้อสินค้าและบริการได้ แต่อาจจะมีบางโปรโมชั่นนะครับ บางช่วงเวลาที่อาจจะมีการผ่อนผันบัตรกดเงินสดนะครับ อาจจะ 24 เดือน 36 เดือน อันนี้แล้วแต่โปรโมชั่นแล้วแต่ช่วงเวลานั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมาในเรื่องของวงเงินนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับวงเงินทั้งบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1.5 เท่าของเงินเดือนนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองคูณเข้าไปดูนะครับ ก็เอาเงินเดือนของเราคูณด้วย 1.5 นะครับ ก็จะเป็นวงเงินที่ธนาคารนะครับ หรือสถาบันการเงินเนี่ยนะครับ จะอนุมัติให้เรา โดยก่อนหน้านี้นะครับ วงเงินการอนุมัติเนี่ยนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ 5 เท่านะครับ ใครได้วงเงิน 5 เท่ากันบ้าง ก็มาแชร์กันได้นั่นเองนะครับผม แต่สำหรับรุ่นผมเนี่ยนะครับ ก็ได้เพียงแค่ 1.5 เท่าเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของดอกเบี้ยนะครับผมถ้าพูดถึงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยคงจะอยากฟังมากที่สุดใช่ไหมครับ ว่าแตกต่างกันยังไงโอเค เรามาเริ่มกันที่บัตรเครดิตกันก่อนนะครับ บัตรเครดิตเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 16% นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับบัตรกดเงินสดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 25-28% ซึ่งถ้าดู 2 อันนี้เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยดังนั้นเราก็กดเงินสดจากบัตรเครดิตดีกว่านี่เพราะดอกเบี้ยถูกกว่าใช่ครับผม แต่ว่าในการกดเงินนะครับด้วยบัตรเครดิตเนี่ยมันยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆแอบแฝงอีกด้วยนะครับผมค่าใช้จ่ายแอบแฝงนั่นก็คือค่าธรรมเนียมในการกดเงินสดนะครับผม 3% และก็มันยังมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่คิดจากค่าธรรมเนียมอีกนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยไปถอนเงินจากตู้ ATM ด้วยบัตรเครดิตเนี่ยจำนวนเงิน 10,000 บาทก็จริงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาดอกเบี้ยเขาคิดเนี่ยนะครับ มันไม่ได้คิดอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ มันจะมีการรวมในส่วนของค่าธรรมเนียม การกดเงินสด 3% แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มที่คิดจากในส่วนของค่าธรรมเนียมอีกด้วย เบ็ดเสร็จแล้วครับก็จะอยู่ที่ 321 บาท ซึ่งเวลาเราคิดดอกเบี้ยครับเราไม่ได้คิดจากเงินที่เราถอนมานะครับ ก็จะคิดอยู่ที่ 321 บาท ทั้งนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับผมมียอดในการค้างชำระเรื่องของสินค้าบริการไม่ว่าจะเป็นผ่อนต่างๆหรือซื้อสินค้าหรือชำระค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะครับวงเงินเหล่านั้นนะครับมันจะถูกนำมาคำนวณดอกเบี้ยเลยนะครับณวันที่ถอนเงินสดแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ถอนจากในส่วนของบัตรกดเงินสดมากกว่าโอเคแหละครับถึงแม้ว่าดอกเบี้ยมันจะแพงกว่านะครับแต่ว่าการถอนเงินเนี่ยนะครับตรงนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงก็คือว่าเราถอน10,000แล้วก็จ่าย10,000พร้อมดอกเบี้ยกลับมาในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับผมถ้าหากเรามองไปในฝั่งบัตรเครดิตนะครับเราจะพบว่าค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ยมันมีเงื่อนไขค่อนข้างจุกจิกนะครับบางธนาคารก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยนะครับบางธนาคารก็ฟรีแบบมีเงื่อนไขบางธนาคารก็มีค่าธรรมเนียมแต่ บัตรกดเงินสดไม่มีค่าธรรมเนียมทั้งแรกเข้าและรายปีนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเก็บบัตรไว้ใช่ไหมครับบางทีเราอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้นะครับเราก็เก็บไปยาวๆเลย2ปี3ปีก็ไม่มีค่าธรรมเนียมและไม่ต้องกังวลด้วยนั่นเองสำหรับเรื่องของการชำระคืนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบัตรเครดิตจะมีการกำหนดนะครับในส่วนของขั้นต่ำการชำระคืนอยู่ที่ประมาณ 10% หรือมีเงื่อนไขอาจจะขั้นต่ำ500 300 ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของสถาบันการเงินนั้นๆแต่ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดนะครับยอดการชำระขั้นต่ำเนี่ยจะต่ำกว่านั้นอยู่ที่ประมาณ 3% นะครับหรืออาจจะกำหนดขั้นต่ำอย่างเช่น500 300 ก็ตามแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับผมสำหรับบัตรกดเงินสดถึงแม้ว่านะครับกำหนดการชำระขั้นต่ำเนี่ยจะถูกกว่าบัตรเครดิตก็ตามนะครับแต่เพื่อนๆลืมไปหรือเปล่าครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็แพงกว่าด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากให้ผมแนะนำนะครับว่าเราควรจะกดเงินสดเนี่ยนะครับด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดดีนะครับส่วนตัวผมแล้วนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับกดเงินสดจากบัตรกดเงินสดมากกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของบัตรเครดิตเนี่ยดอกเบี้ยถูกกว่าก็จริงครับแต่ว่ามันมีค่าจ่ายอื่นๆแอบแฝงเช่นค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับแล้วยิ่งเรากดจำนวนเยอะๆใช่ไหมครับค่าธรรมเนียมมันก็เยอะขึ้นด้วยบางทีนี่นะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยมันอาจจะมากกว่าดอกเบี้ยนะครับสำหรับบัตรกดเงินสดซะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบัตรเครดิตเนี่ยกรณีที่เรามียอดค้างใช่ไหมครับชำระสินค้าบริการอื่นๆเนี่ยยอดเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันจะถูกนำมาคำนวณนะครับผมดอกเบี้ยรวมกับเงินสดที่เราถอนไปด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของบัตรกดเงินสดเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้มีในส่วนนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นนะครับผมหากเพื่อนๆต้องการใช้เงินสดหรือเงินด่วนนะครับแนะนำนะครับให้ถอนเงินนะครับด้วยบัตรกดเงินสดจะดีกว่าแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีประสบการณ์การถอนเงินสดนะครับด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดมากกว่ากันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีประสบการณ์ในการถอนเงินสดไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับโดยหมายเลข1นะครับก็จะเป็นบัตรเครดิตนะครับหมายเลข2ก็จะเป็น บัตรกดเงินสดนั่นเองนะครับ แล้วหากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอนเงินสดจากบัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆจากช่อง My Way นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะมีคลิปวิดีโอแปะไว้นะครับ ก็คือเพื่อนๆก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ตามความสนใจนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ